ฮะเอ๊ะ ฮะฮะ ฮะ ครับ เอ๊ะอีกนิดนึงก็เสร็จแล้ว เอ๊ะ ฮะ แต่ฉันเอาวางไว้ตรงนี้เมื่อกี้นี่ ตกหรือเปล่าเนี่ย เออหรือว่าอยู่ตรงนี้ ฮะ แกเอาค้อนฉันไปเหรอ เอ๊ะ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  อืม ไม่ใช่แกเหรอ อืมไม่เอานะฉันรู้ว่าแกต้องอยู่แถวนี้แหละเออเออเออโอ้ยโอ้โห โอ้โห หืม อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ย
อืม
โอ้ย
เฮ้ยมีใครอยู่ในนี้ไหม เออ อืม
โอ้ยเจ็บจังเลย เออเออ
เข้ามา
เออในที่สุด
มาอยู่หลังหน้าจอสิ
โอเคโอเค
ไหนดูสิ โหเออเออ กลืนถุงเท้าเข้าไปได้ไงน่ะ
เออ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เออ
เรียบร้อย
เออนี่เองฮะขอบคุณครับหมอ ขอบคุณอีกครั้งนะครับบาย
โห โห ไม่ช่วยด้วย อู้ อู้ อู้
นี่ครั้งที่สามในสัปดาห์นี้แล้วนั่นเนี่ย เข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ย เออเออจุบ อืม
โอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะ
สวัสดีครับคุณหมอเท้าของผมบาดเจ็บน่ะ เห็นไหม
ดูไม่ค่อยดีเลยแฮะ ไหนดูสิ
เออ
โอ้ข้อเท้าคุณหักน่ะ
เออ
นี่จะช่วยได้
อ่า โอ้ค่อยยังชั่วขอบคุณครับ งั้นแล้วถ้า หมอครับผมขอยืมแท็บเล็ตนี้ได้ไหม
ได้สิไม่มีปัญหา
อ่า ว้าวเจ๋งไปเลยแฮะ เออเออ อืม เออ อีแม่ลืมไว้ตรงนี้นี่เอง อืมฮึ ฮะ เราจะรวยกันแล้วเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอยู่นี่เองฮะ เฮ้ย อ่า ฮะ ยินดีต้อนรับกลับบ้านฮะ เฮ้
หืม
อ่า ฮะ เฮ้
เอามาให้ฉัน
เฮ้
อืม เออ เออทำไมคุณถึงมีค้อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงล่ะ
ฮะ โอ้อยู่นี่เองอ่า อ่า ฮะเออลิซ่า
ทำอะไรลงไป
เออก็นะเออ เออ
อืม
เออจึ๊บเอออ่าเออ โอ้ย เออ เฮ้เออไม่มีปัญหา ต่อไปวันเดอร์แลนด์ใบหนึ่งครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ เออ
เออฉันน่ารักจัง
เออ เออเออ จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
เออ ฮัชิวเออ เดี๋ยวก่อนนะฮัชิวเออ อ่ารู้แล้ว นั่นไม่ใช่ของผมนะปล่อยผม มากับฉันนี่
เออจะไม่รอดแน่ ฮะ คุณถูกจับแล้ว เออเดี๋ยวก่อนนะนี่มันคนละสีนี่นะเออ เออฉันไม่อยากเข้าคุกเออ
โอ้คุณไม่สบายเหรอ
เออ
อืม
เอออุ้ย
เฮ้ยไปเถอะ
เออโอ้โห
เออ นี่มันอะไรน่ะ
เออ เฮ้ยทาดา
โอ้
เจ๋งใช่ไหมล่ะ
เขาเป็นคนตลกนะ
อืม อืมโอ้ เออคุณไปได้
โอเคใจเย็นนะ อืมแปลกแฮะแต่ไปได้
อืมเดี๋ยวอืม
เออ
คุณไปได้แล้ว
โอ้
แล้วออกเดินทางแล้ว
ฮึมจะเอาคืนมายังไงล่ะนี้ เออรู้แล้ว นี่แหละโอกาสเฮ้ ตอนนี้แหละ
โอ้ย
ในที่สุด เออเออ เออ
ขอบใจ
เอ๊ะใครสั่งน่ะ
เฮ้ย
เรามาถึงสักทีพีโร่
เออ
เรียบร้อย
เอ้ย
แท็กซี่ หือนี่อะไรนะ
อืมโอ้ของขวัญที่ผมซื้อให้คุณไง
โอ้จริงเหรอขอบคุณมาก
อืม
ไม่รอก่อน เดี๋ยวก่อน นั่นของฉัน
เออ อึบ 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 โอ้โอ้ โอ้หัวฉันเออเออ ทำไมทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยเนี่ย ทุกอย่างเป็นขนมหวานไปหมดเลย ฮะฉันกลายเป็นค้อนไปแล้วเหรอฮะทีนี้ฉันก็ตอกตะปูได้แล้วสิ
รีโนเวทบ้านเป็นยังไงบ้างฮะ
ฮึบ อุ้ย โอ้ยโอ้ย ฮึบ
หยุดนะคุณทำอะไรเนี่ย
สวัสดีที่รักผมกลายเป็นค้อนและกำลังตอกตะปูนี่อยู่ ขอกินไอศครีมนี่หน่อยนะ
มากับฉันเลย
โอ้นี่เราจะไปไหนกันเหรอ อ่า
ที่นี่หมอจะช่วยคุณเอง
ดูรถตลกตลกที่ผ่านไปนั่นสิ
รถตลกตลกเหรอ
มีอะไรให้ช่วยคะ
ขอบัตรโรงพยาบาลของสตรอเบอรี่หน่อยค่ะ
อืม เนี่ยลิซ่าดูสิพวกเขาตลกแค่ไหนน่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วยสามีฉันหน่อยได้ไหมคะ หัวเขาโขกกำแพงเลยทำตัวแปลกๆ
สวัสดีแฟรี่คอนกับเอเลี่ยน
อ่าสวัสดีจ้ะพี่โร
เออ
ฮ่า
เออเคยมีคนบอกว่า fairy ไม่มีจริงหวังว่าจะได้เจอกันใหม่นะ
ฮ่า
อ้าปากหน่อยค่ะ
แน่นอนผมจะอ้าปากมันคือ lollipop นี่นะอืม
ฮะ
อืมอร่อยจังขอบคุณครับ
หยุดนะ
โอ้ย เออ
ขอดูการตอบสนองหน่อยนะคะ ฮะ ไม่ตอบสนองเหรองั้นถ้าเกิด
เออ โอ้ฉันเป็นไอศกรีมที่อร่อยจริงๆอืม
ฮ่า
ทีนี้จะขอฉายแสงนะครับ นอนได้เลยครับ เริ่มได้ และหยุด
โอ้
สวัสดีผู้มาเยือน
เอเลี่ยนตัวจริงเหรอ
ฮะ
ว้าวสวัสดีฝันอยากเจอเอเลี่ยนมานานแล้วครับ
เออ เออ รักษายากแน่ๆเลยแฮะ
เฮ้ย รู้สึกยังไงบ้างคะดูสิฉันมีอะไร
เออ เฮ้ย
ไม่ต้องห่วง ผมอยู่กับคุณ
ขอมือหน่อยค่ะ
เออ
และจิ้ม
เออปล่อยนะเอเลี่ยนชั่วร้าย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่าปลาหมึกหวานแห่งมาดริด
เฮ้ย เออ เฮีย
อ้อ
เออไปกันเลย
ทำอะไรนะบ้าไปแล้วเหรอ
พีโร่คุณจะไปไหนนะ
เออ
หยุดนะเออ เกือบไปแล้ว ฮะ
ไปกันเลยโอ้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 โอ้โอ้ยเออ ฮะ เออ
ทีนี้ฉันก็เข้าใจแล้วว่าต้องใช้ยาชนิดอื่นแทน
เออ
อะไรน่ะ
อ้าวน่ากินจังเลยไม่ให้ฉันกินมา
ฮะ
อ้าคุณทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยโดนลงโทษแน่นายน่ะ
อื
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ม
โดนซะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ เออใครตีฉันกันเนี่ยโอ้ย
มานี่เลย
อ๋อ
จำไว้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่คุณจะโดนตีแน่ๆ
เออ